ช่วงเยี่ยมยามถามข่าวกับผมหนุ่มตากลคนสารคามจาดำคำเข่าใหญ่
<laughs> หัวก็
<laughs> ขนาดบายเลยเนี่ย บายเลยยังใหญ่อยู่เนี่ยนี่
เออ
ขนาดมันมีก็มันมีกับเขาก็ต้องใหญ่วันเอามือนี่บ่บ่ท่านได้ใหญ่
ใหญ่หลายที่บ่แค้นเลย
<laughs> มื้อนี้มาพร้อมกับทีมงาน ดินสอดำคุณยำรัก สาวดำคำเข่าน้อย
อืม
สาวกลอยคำเข่ากลาง แล้วก็คุณกลองทโม
อืม
พร้อมกับตัวแทนทางบริษัทสยามเดินทางมาจากกรุงเทพ ได้เข้ามาหาแม่ กุหลาบ คำผาเชน ปีนี้อายุหลายปานใดแม่เจ้า
หกสิบสี่
หกสิบสี่ปีโอ้ไม่ร่างกายของเจ้าอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเนาะแม่เนาะ หน้ามันก็แดงจึงครึ่งเนี่ยมันมันไปกินตำสมหุงมาตีนี่
<laughs> มันฮ้อน
<laughs> มันร้อนอากาศมันร้อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่กุหลาบแม่กุหลาบคำผาเคนครับบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบหมู่ที่หนึ่งตำบลกุดยม อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิแม่เจ้าเป็นยังก่อน
เป็นโรคกระเพาะ
เอามามันเป็นคนลือ
ฮะ <laughs> เป็นโรคกระเพาะ
เจ้าหูบ่ว่าคนเป็นโรคกระเพาะหลายหลายมันเป็นเพราะหยังหูบ่ ก็เพราะว่าหนึ่งเฮากินข้าวบ่ตรงเวลา
บ่
มันก็เลยกลายเป็นโรคกระเพาะ แล้วก็นอกจากเป็นโรคกระเพาะแล้วเป็นอย่างอีก
ปวดขา
ปวดขาเนี่ยมันเป็นอย่างก็ปวดแต่ขาแท้
โอ้ยจัก
มันเป็นแบบไหนปวดขามันเป็นแบบไหน
โอ้ยมันก็ปวดมาแต่บีแข้งมาปั่นไทยถอยนี่แหละแม่โอ้โอ้
ว่ามันเจ้าไปเฮ็ดเวียกหนักหรือ
เอาก็เฮ็ดแหน่เฮ็ดหนานี่แหละเนาะเออ้
โอ ต้องพักผ่อนแม่
จ้า
คนเฮาแก่ไว้แล้วมันก็เป็นของธรรมดามันก็ต้องปวดแข้งปวดขาโรคกระเพาะอาการมันเป็นยังไงแม่ว่าผมฟังกันนะ
กินลงไปมันแน่นมันแสบ
กินข้าวบ่ได้
จ้ากินมันสิมันสิบ่ย่อยเนี่ย
โอ
มันสิ้แน่นสวงอกนี่แล้วก็แสบเอาก็ค่อยกินน้ำดูๆก็ค่อย
มันบ่ย่อย
จ้า
มันต้องยำแรกๆเลยแม่พอเขาแก่ไว้แล้วเนาะ
โอ้มัน จ้า
กินลงไปปั๊บคือกินลงไปหน่อยๆมันก็อิ่ม
มันก็อิ่ม
มันแสบกินลงเค็ดกินบักพริกได้บ่
บ่ค่อยกินบักพริกดอก
เอามันเป็นยัง
เอามันแสบไปแล้ว
โอ้มันแสบ
<laughs>
เดี๋ยวนี้กินได้ว่าท่านอ่ะ
ก็บ่กินปานใด
อยากจะไปกินมันได้ว่ากินได้
กินได้อยู่
เศร้าแสบไปฮะนั่น
ก็กิน
เดี๋ยวนี้ท้องเศร้าแสบไปกระเพาะ
บอกว่าเขาเขาคอยเซาแสบอยู่กินยาน้ำมังคุดเนี่ย
คอยเศร้าแสบ อื
อ่า
มแม่ได้ไปหาหมอบ่เป็นโรคกระเพาะอาหารเนี่ยเป็นไปหาหมอบ่
ไปอยู่
หมอเขาว่าเป็นดิ
หมอเขาก็ว่าเป็น
เป็นโรคกระเพาะ
จ้า
แล้วบัดนี้ไปอยู่น้ำหมอไปรักษามาโดนมาไหนแม่โรคกระเพาะอาหารเนี่ย
อ้าวไปไปมามาเรื่อยอยู่
อื
เออมากินน้ำมังคุดนี่แล้วก็ห่างแล้ว
ม มารู้จักน้ำมังคุดเส้นยามอยู่นแม่สมาน
จ้า
กับหนุ่มประสานหลักเพชร
จ้า
เป็นตัวแทนของทีมงานของจ่าดำใหญ่แล้วก็คุณยำรักแล้วก็ดินสอดำ
จ้า
อยู่ทางนี้สาวดำข้างหน่อยได้ผ่านมาหาเป็นประจำแม่ซื้อน้ำเราเด้อ
จ้า
แล้วกินเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงเอาเริ่มแรกเอากินปุ๊บเข้าไปขวดแรกนี่มันเป็นไงอาการ
กินขวดแรกมันสิบ่รู้จักอีสึกอีหยังดอก เออขวดสองมาเออ
อืม เป็นไง
คือเป็นเบาๆบ่น่ะกินข้าวลงไปก็คือสิบ่แน่น
อืมบ่แน่นกินเขาได้
จ้าขวดสามมาก็เริ่มเซาอกฮ้อน
เขาออกห้อน
จ้า
เขาสั่งก็กินเกลือกินพริกกินปลาแหลกปลาล่าได้ตัวนี้
เอา กินกินแน่หน่อยๆเดี๋ยวนี้บ่ค่อยกินห้ลาย
โอ กำลังเริ่มเนาะแม่กินมาเบอร์ละจะขวด
จ้า ก็หกขวดแล้ว
หกขวดถึงอยู่ในกระซังคุณแม่คือน้ำมังคุดเส้นยามันบ่แม่นยาหรอกครับ บ่แม่นยาที่ไปรักษาโรคบ่แม่นยารักษาคนไข้แต่ว่าก็เป็นอาหารเสริมที่จะดูแลสุขภาพร่างกายแต่แม่ย่ำเจ็บไข้ได้ป่วยแม่ก็บ่ต้องท้อถอยดอกต้องมีกำลังใจต่อสู้ด้วยแม่เนาะแต่แม่ต้องไปหาหมอเด้อ
จ้า จ้า
เอาถึงยังไงก็ดีขอฝากอีแม่ไว้น้ำสกัดจากเปลือกมังคุดมื้อนี้ได้เดินทางมายามเจ้าท่านเห็นข่อยอยากเที่ยวบ่แม่
บ่
หมอเนี่ยเอาข่อยมาดูคืออย่างนี้อยู่นี่
<laughs> มาดูยังไงแล้วบ่เห็นเนาะ
ที่ บ่เห็นเนาะ
จ้า
คันได้กินน้ำสกัดจากเปลือกมังคุดยอดเส้นยามมันจังค่อยเห็นแม่เจ้าเบิ่งยี่ห้อให้ดีเด้อ
จ้า
เดี๋ยวนี้มีคนหลอกเลียนแบบหลายขายครึ่งกันกันหลายแสนแต่น้ำมังคุดเส้นยามบ่มีของปลอมแม่ขอเป็นยี่ห้อเส้นสยามเด้อ
จ้า
แล้วก็เบิ่งให้ดียี่ห้อเส้นสยามเจ้าแรกเจ้าเดิมของเมืองไทยอันดับหนึ่งของโลก
จ้า
เพราะฉะนั้นกินแล้วมันบ่ไปเป็นปฏิกิริยาอย่างในร่างกายบ่เป็นพิษเป็นภัยมีตั้งแต่มันที่สั่งฮอร์โมนเพิ่มฮอร์โมน
อืม
สร้างความกระปรี้กระเปร่าให้กับร่างกายดังนั้นแม่กินแล้วบอกพี่บอกน้องเนี่ยเด้อ
จ้า
เบอร์โทรศัพท์ของเจ้าแม่พอที่จำได้บ่ จำบ่ได้แม่เขียนไว้อยู่นี่เนาะ
จ้า
นี่ครับพี่น้องกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังบทสัมภาษณ์ของคุณแม่กุหลาบคำผาเคนอายุเล่าหกสิบสี่ปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบหมู่ที่หนึ่งบ้านกุดยมเอาตำบลกุดยมบ้านม่วงเนาะตำบลกุดยมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเป็นโรคกระเพาะปวดขาตอนนี้กินข้าวดีแล้วมีแห้งแล้วกินน้ำสกัดจากเปลือกมังคุดยอดเส้นยามคันเพิ่นมาถามเจ้า
บ้านม่วง จ้า
เจ้าบอกเพิ่นได้แม่เด้อ
จ้า
เบอร์โทรศัพท์ของเจ้าคันเพิ่นมาถามศูนย์แปดสี่
เก้าห้าห้า
เก้าเก้าห้าห้า
ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์
สามศูนย์หกศูนย์เอาผมบอกคุณอีกทีหนึ่งนะ
จ้า
ศูนย์แปดสี่เก้าห้าห้าสามศูนย์หกศูนย์ ศูนย์แปดสี่เก้าห้าห้าสามศูนย์หกศูนย์บริษัทเส้นสยามอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนามของคุณเส้นสยามผมจ่าดำคำใหญ่กับทีมงานคุณยำละกดินซอดำซอดำคำขอน้อยคุณกรองทองโมขอมอบน้ำสกัดจากเปลือกคุณยอดเส้นสยามให้แม่ไปดูแลสุขภาพร่างกายได้แม่เด้อ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
หายวันหายคืนหนึ่งนะ ไปรบเถอะนะวันนี้เด้อ ไปรบเถอะมาสิ
<laughs> โอ้
คุณยายหันหน้ามาครับ
เอา